การเป็น youtuber หน้าใหม่ สองพันยี่สิบ ซึ่งตัวผมเองก็ยังเป็นอยู่ ถือว่าเป็นอยู่นะครับ ยอมรับนะครับผม ในหัวข้อวันนี้ก็คือจะทำอย่างไรในการเป็น youtuber ทำหน้าใหม่ให้ปัง หรือ youtuber ปี สองพันยี่สิบ ทำอย่างไรให้ปัง สวัสดีครับผม พบกับโออ้อยอ้อยนะครับผมในช่วงนี้นะครับ Youtuber สองพันยี่สิบ ครับ ก็วันนี้นะครับผมโออ้อยอ้อยนะครับ ก็จะมาคุยในเรื่องของการเป็น youtuber หน้าใหม่ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ การเป็น youtuber หน้าใหม่ สองพันยี่สิบ ซึ่งตัวผมเองก็ยังเป็นอยู่ ถือว่าเป็นอยู่นะครับ ยอมรับนะครับผมในหัวข้อวันนี้ก็คือจะทำอย่างไรในการเป็น youtuber ทำหน้าใหม่ให้ปัง หรือ youtuber ปี สองพันยี่สิบ ทำอย่างไรให้ปัง มีวิธีการยังไงบ้างที่จะให้ปังนะครับ เริ่มแรกเลย ก่อนอื่นถามทุกๆคนก่อนเลยนะครับว่า มีความสนใจที่มาทำเป็น youtuber ยังไงกันบ้าง และจู่ๆมีแรงบันดาลใจอะไรเข้ามา ซึ่งแต่ละคนจะมีความคิดที่หลากหลายแตกต่างกันอยู่แล้ว อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยว่าผมก็ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ เพราะผมเองก็บอกแล้วว่าผมก็เป็น youtuber หน้าใหม่นะครับ ก็สิ่งแรกเลยผมจะถามทุกคนก่อนว่ามีความคิดหรือมีแนวคิดยังไงในการทำ มีความกลัวไหม กลัวที่จะทำไหมนะครับ แน่นอนอ่ะผมว่านะ การเป็นคนน่ะ มันมีภาวะของภาวะจิตใจอะครับ แล้วก็สมองก็จะคิดตามสิ่งที่มันสัมผัสณช่วงช่วงนั้น แน่นอนเลยมือใหม่หน้าใหม่จะเป็นกันหมดแล้วผมก็เป็นตอนนี้ผมก็ยังมีเป็นบ้างนิดๆหน่อยๆอะผมก็พยายามคิดนะ พยายามปรับเขาเรียกว่าสิ่งแรกเลย ผมไปหาความรู้มา เราจะตามจะทำอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่ youtuber นะครับ งานทุกอย่างบนโลกนี้นะครับ จะทำอะไรก็ตาม mindset ครับหนึ่งนะครับ mindset เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เราต้องพยายามปรับ mindset ให้มันเป็นสิ่งที่มันบวกอะบวกให้บวกบวกเยอะๆ อย่าให้มันลบนะครับ สิ่งผมว่าเป็นแนวทางทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้า mindset ของเราเนี่ย มันมีทางด้านลบเยอะๆ อะไรก็ตาม มันมี mindset ที่ลบแล้ว มันจะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผลมันออกมาคือจะลบตามอ่ะ ผมเชื่อแบบนี้นะ คล้ายๆเหมือนกับเป็นกระจกเงาเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า mindset ในการคิดของเราเนี่ย มันคิดในเชิงลบ อุ้ย แย่ว่ะ เสียใจ อุ้ย เศร้า อุ้ย ไม่สำเร็จแน่นอนเลย อุ้ย ตายละ ทำอะไรก็ไม่ได้เลย คือมันก็จะแย่เลยครับ มันเป็นการส่งผลให้เราต้องมีการกระทำที่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ ไม่ค่อยเต็มที่ มันท้อ มันหมดหวังไปหมดแล้วอะครับ เพราะฉะนั้นเลย mindset นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ youtuber หน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบ ต้องปรับ mindset นะครับผม mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ปรับให้เป็นเชิงบวกให้ได้นะครับ ถ้า mindset ของเราเป็นเชิงบวก เราจะมีกำลังใจในการทำงาน อย่างเช่นตัวอย่างผมเลย ไม่ต้องยกตัวอย่างไหนไกลนะครับ ผมเริ่มทำนะครับ กลัวเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็กลัวนะ เอ้ย ทำมันจะไหวไหมเป็น youtuber แต่ผมไปเห็นหลายๆข้อมูลมาแล้วผมก็ยกตัวอย่างพวก youtuber ที่เขาโด่งดังกันนะฮะ หลักอะไรหลักล้านนั่นเยอะแยะ ซึ่งเขาก็ได้ให้ข้อมูลมาบางที่นะครับ เขาให้ข้อมูลมา เขาก็เคยท้อมาเหมือนกัน เขาต้องใช้ความอดทน เห็นไหมครับ กว่าเขาที่จะดังขึ้นมาบูมขึ้นมาได้ มีจำนวนเยอะขนาดนั้น วิวเยอะ ยอดอะไรเยอะแยะขนาดเป็นหลักล้านขนาดนั้นน่ะ เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหมือนกัน เขาต้องปรับ mindset นะครับ เพราะฉะนั้นเราปรับ mindset เชิงบวกให้ได้ ให้ได้มากที่สุด อย่ากลัว ต้องมุ่งมั่น ที่สำคัญบวกเข้าไปด้วยนะครับ ความรักในการทำจะทำนะครับ เพิ่มคอนเทนต์ รักที่จะทำคอนเทนต์แบบนี้ ฉันรักที่จะทำมัน บวกความสนุกสนานเข้าไป มันจะทำให้ mindset ของเราดีขึ้น ดีขึ้น เป็นเชิงบวก และที่แน่นอนผลงานของ YouTube วิดีโอของเราเอามาลง YouTube เนี่ย มันต้องออกมาดี มันต้องบวกแน่นอน และเราก็จะมีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับ สิ่งแรกเลยวันนี้ที่ผมจะมาคุยนะครับ เรื่องของ mindset จะทำให้ youtuber หน้าใหม่ในปี สองพันยี่สิบ มีกำลังใจและมีแรงผลักที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลย ขอเพียงแค่ mindset เชิงบวกเยอะๆ และใช้เวลานิดหน่อย อย่ารีบ อย่าใจร้อน ผมว่ามันได้แน่ๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองต่อมา สิ่งที่จะทำให้มันปังได้ก็คืออุปกรณ์ครับ พื้นฐานของอุปกรณ์นะครับ ยิ่งถ้าเป็น youtuber หน้าใหม่ยังไม่มีงบประมาณ ยังไม่มีต้นทุนมากพอ ก็ผมไม่สนับสนุนหรือแนะนำให้ซื้อของแพงๆ อะไรที่มันต้องเป็นเซตแบบปุ้ม เหมือนพวกตากล้องมือโปรอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องเลย ผมก็เริ่มใช้ของผมนี่แหละ อย่างของผมใช้กล้องจาก iPhone ตัวเดียวนะครับ แล้วผมก็เพิ่มเข้ามาก็คือไอ้ตัวจับ ตัวจับเพื่อลดแรงสั่นนะครับ ขาตั้งกล้องราคาร้อยกว่าบาทเอง พวกนี้ราคาร้อยกว่าบาทยกเว้น iPhone นะ iPhone ผมซื้อมานานละ ผมชอบ ผมชอบใช้ อันนี้ไม่ว่ากันนะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับ มีแฟลชเพิ่มมาอีกนิดนึง แล้วก็ลำโพงอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ลำโพงสิ ไมค์ ไมค์ ไมโครโฟน ผมก็ใช้ทุกอย่างเลยนะ อย่างละร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทเองนะครับ รวมแล้วไม่เกินพันอ่ะ นะครับ ไม่เกินพันใช้แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าเราได้รายได้เมื่อไหร่ เราก็เพิ่ม up level ให้มันเป็นโปรมากขึ้น ก็แค่นั้นเอง ตอนนี้ผมก็ทำได้แล้วนะครับ แค่นี้เรามีอุปกรณ์แค่นี้ก็ทำได้แล้ว อุปกรณ์ไม่ถึงพัน ลองหาข้อมูลซื้อดูนะครับ ไม่ยากเลยในพวก Lazada นะ เว็บออนไลน์อ่ะ พวกต่างๆนานาที่มันขายของออนไลน์อ่ะ มันจะมีของถูกๆอยู่ เอามาใช้ก่อนนะครับ อย่างที่สองก็คืออุปกรณ์นะครับ และก็ใช้มือถือนี่แหละ ไม่ต้องไปซื้อกล้องอะไรมากมาย มือถือใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ อย่างของผม ผมใช้ iPhone ผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ย iPhone มันมีแอป หรือมีฟังก์ชันที่มันใช้ในการถ่ายทำนั้นมัน perfect มากอ่ะ จริงๆ มันมีใช้แบบในการตัดต่อวิดีโออะไรเยอะแยะ ก็ดีนะสมบูรณ์ดี ผมว่าเออคุ้มละทุกทีคิดว่าใช้ iPhone ไม่คุ้ม ตอนนี้ผมคิดว่าผมใช้ iPhone คุ้มแล้วแหละ ส่วนท่านอื่น youtuber หน้าใหม่คนอื่นๆนะครับ ก็ใช้มือถือรุ่นอื่นๆได้ มันก็มีแอปต่างๆที่ใช้ให้โหลดใช้อ่ะ เนาะ อย่างผมก็มีใช้อะไรเคมิคายมาสเตอร์แล้วนะผมก็ใช้อยู่เหมือนกัน โหลดแอปต่างๆนานาที่มันจะเอื้อต่อการตัดต่อรูปภาพ ตัดต่อทำ intro outro อะไรเงี้ยนะครับ ใช้ได้ง่ายๆเลย และอย่างต่อไปก็คืออย่างที่สาม อย่างที่สามนะครับ คิดคอนเทนต์ให้ได้ เอาคอนเทนต์ที่มันอยู่ใกล้ๆเรารอบตัวเรา ที่มันไม่ต้องยุ่งยาก เอาเป็นธรรมชาติของเราให้เราสามารถ เฮ้ย ฉันเห็นตรงนี้ฉันก็เอาเป็นทำเป็นเรื่องราวได้อะและผมจะแทรกเทคนิคให้นะครับ เรื่องราวที่เป็นคอนเทนต์ที่อยู่ข้างๆรอบๆตัวเรานะ อยากจะให้มันแปลกแปลกประหลาดกว่าคนอื่นอะใส่ได้เลยนะครับ ใส่มุกใส่อะไรแบบให้มันฮาๆก็ได้นะสำหรับผมเป็นคนชอบฮาอยู่แล้ว ผมก็ใส่มุกใส่อะไรแบบอาจจะแป๊กบ้าง ไม่แป๊กบ้างก็เป็นมุกตลกเป็นสไตล์ของเราเป็นแนวของเรา บวกแนวของเราไปด้วยแล้วกันเนาะเป็นมุกหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสไตล์เป็นแนวของเราที่เราทำแล้วเรามันทำได้อะเราโอเคกับมันอะนี่คือสิ่งแรกๆเลยที่อยากจะให้ให้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น จะทำยังไงให้ youtuber ปี สองพันยี่สิบ ทำแล้วปัง ทำตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก่อนเลยนะครับ ไม่ยากนะ แล้วคลิปต่อไปผมจะมาคุยเรื่องอื่นต่อนะว่าจะมีอะไรต่อสำหรับ Youtuber สองพันยี่สิบ youtuber หน้าใหม่สำหรับวันนี้โอ้ยอ้อยก็พอเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ